โอ้นี่เจ้าคุณหน่อยแท้เลยเนี่ย นี่ก็ประมาณราคาทอง ราคาทองโสธรอ๋ออาคารตำรวจทองคำยี่สิบเก้ากรัม อันนี้ของเจ้าของเขามาเซอร์จริงๆนะครับเนี่ยนี่ดูดิก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะครับ เอาเลยเหรอ
เอาเลยพี่
โห
ไม่ทักไม่ทายแล้วครับ
เซอร์พระโหเยอะมากช่วงนี้เซอร์พระเยอะมาก นี่แท้นี่หลวงปู่บุญหลวงปู่บุญปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับโอ้นี่เจ้าคุณหน่อยแท้เลยเนี่ย พ่อกระซับ แท้ โอเค แท้ อ๋อประเมินราคานี่ ประเมินราคา ปู่บุญนี่ไม่แพงนะปู่บุญรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าปู่บุญเนี่ย ปู่บุญเนี่ยรุ่นนี้ไม่แพงรุ่นนี้เป็นเมกะพัดขายอยู่ก็สี่พัน สี่พันห้าผมเคยขายประจำ เอาสามพันแล้วกันสภาพนี้นะ เจ้าคุณนอ อ๋อเจ้าคุณนอนี่เหนือนวะนะ เอามาขายอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งประมาณเก้าพันหมื่นหนึ่ง แม่แต่นี้มันดำไปหน่อยน่าจะขายได้สักแปดพันห้านะ เอาไป เจ็ดพันแล้วนะเจ็ดพันอันนี้เจ็ดพัน โอ้หลวงพ่อปานนี้ไม่แท้อันนี้พ่อปานนี้ไม่แท้ ไม่แท้นะครับ อ๋อตัวทอนมันเก้าเจ็ดอ๋อนี่ไม่แท้ ตัวทอนนี้ไม่แท้ครับ โอ้ยนี่โสธรทองคำ ทองคำอันนี้หนักเท่าไหร่เนี่ยนี่ก็ประมาณราคาทอง ราคาทองโสธรอ๋ออาคารตำรวจทองคำยี่สิบเก้ากรัมยี่สิบเก้ากรัมไม่ถึงสองบาทบาทกว่า เอาไปสี่หมื่นห้าอันนี้ไปสี่หมื่นห้าประเมินให้สี่หมื่นห้า นี่หลวงพ่อจรัญ โอ้ สมเด็จกวาง โอ้ไม่สวยอันนี้ชำรุดหน่อยปริปริ อันนี้ไปหมื่นห้า พ่อจรัญ นะครับใครมีพระอยากจะออกใบเซอร์ก็มาสามารถเซอร์ประเมินราคาผมได้นะครับอันนี้ของเจ้าของเขามาเซอร์จริงๆนะครับเนี่ยนี่ดูดิแต่ผมขออนุญาตไม่ให้เห็นเบอร์แล้วก็ไม่ให้เห็นนามสกุลนะเนี่ย นี่คุณอะไรนะคุณพงศธรอ่านี่ออกโกหมดเลยนะ เออมีเก๊มีแท้ปนกันเนาะ มีเก๊มีแท้ปนกันก็อันไหนแท้ก็จะออกบัตรให้นะครับแล้วก็ประเมินราคาไปให้ด้วย ประเมินราคาที่ยุติธรรมเนาะโอเคครับประมาณนี้ครับถ้าถ้าอยากออกบัตรรับรองหรือประเมินราคาเนี่ยตึกผมเนี่ยอยู่ตรงก่อนถึงโรงเรียนเทพศิรินนท์นิดเล็กน้อยนะครับอยู่ถนนกาญจนาขาเข้าเนาะก็มาได้เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับหรือส่ง ไอ ดี ไลน์มาใต้นี้ครับ T O N E แปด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  นะครับส่งมาได้เลยนะครับที่บ้านท่านอาจจะมีพระเงินล้านอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับเอามาออกเซอร์ออกประกันราคาออกการันตีและประเมินราคากันครับมาครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม